ครับผม สวัสดีครับผม อ่า มื้อนี้ก็เป็นฤกษ์งาม <laughs> งามดีครับ มาหม้องเก่าก็สิมายามแงบที่ทางช่องทีมงานวิถีสองพี่น้องมาใส่ไว้มื้อวานเนาะครับ ว่าสิหมานสิเป็นแนวใดก็ไปเบิ่งไปชมนำกันเลยเด้อครับ เอ้ย แบบยาวๆแบบเรียวๆเลยเนาะ โอเคครับ สิคือบ่ โอ้ย บรรยากาศตอนเช้าตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงกว่าเอาเดี๋ยวรอทีมงานก่อนครับ ยังก่อนหมด โอ้ ครับ หลังแรกก็ฟาวไปหนึ่งหลัง ก็เหลืออีกหกเจ็ดหลัง รอลุ้นรอเบิ่งไปนำกันล่ะครับ ไป <laughs> หมดขึ้นเพิ่นว่าครับ อืม
โอ้แต่บักหอย
อืม หลังนี้ก็ได้ ได้แต่บักหอย อืม โอ้คนนี้ผมไปมันนำบ่ได้ เดี๋ยวรอให้ทีมงานยามเอาแล้วนะครับผม เบิ่งบรรยากาศ ตอนเช้าๆไป หืม ได้ปะ โอ้สาทางนี้ โอ้ได้ครับได้ได้ได้ ถือมาถือมา ผมย่างไปบ่ได้นะครับผมบ่ได้ใส่บูทใส่หยังมา ถือมาถือมา ติดกบครับ ทีมงานส่งสัญญาณมาแล้ว แต้มแรกเพิ่นว่า นี่ครับ กำลัง เอาแต้มมาโชว์ เอ้ย คุณ
เห็นบ่นี่
อืม เนี่ยครับกบ โอ้ โอเคครับพอได้อยู่หมาน เอา
ก็สิออกสิออกชม
อืมเดี๋ยว อืมเสียงยัง อืม โอ้ถือว่าประสบความสำเร็จครับ อ่ะ หนึ่งแต้มผ่านไป อืม
กำไว้ดิ
อืม
<laughs> อย่าหลุดดิ
อืมครับ เอ๊ะ โอเคถือว่าประสบความสำเร็จอยู่ ไปเหลืออีก อีกเท่าไหร่ อีกสี่ ผมก็ตินั่งถ่ายอยู่นี่แหละครับไปบ่ได้ <laughs> รถติดลม จอดแล้วผม อ่ะ เนี่ยครับเงียบ ใส่กบ โอเคครับก็ถือว่า ได้มาฝากพี่ฝากน้องเนาะ <laughs> ได้มาให้เบิ่งกัน อืม ก็ ถือว่าใหญ่ พอสมควรล่ะครับ คันแบบนี้อีกจักสองโตนี่ก็ได้กระทะหนึ่งเลยเลยนี่ <laughs> ครับ เดี๋ยวรอทีมงาน ไป กู้แงบ เป็น หม่องเก่ามื้อวานที่พากันมาใส่แงบไว้เนาะครับ กับ ทีมงานวิถีสองพี่น้อง เบิ่งทีมงานทรงเงียบๆสงสัย สิได้แต้มหนึ่งละมื้อนี้ ทีมงานกำลังย่าง พยายามเงียบอยู่ครับ เอาเดี๋ยวผมย่างไปลัด อยู่ฝั่งทางผีเนาะ โอ้โอ้ โอ้ได้อีกแล้วครับ เดี๋ยวผมย่างไปลัดทางพี่ เอ้ยมาเจอย่างมาพี่ย่างมาพี่ ย่างออกมาพอกันอยู่อยู่อยู่ไอ้ต้นนี่ โอ้ ทีมงานส่งสัญญาณมาแล้วว่า บักเอฟบักเอฟเพิ่นว่าครับ อืม เอา ผมก็ฝากพ่อผม สั้นแน่กับอย่าไล่ตาเลยครับ เฮ้ย ขี่เขามาพอกันอยู่นี่ละ อืม
เงียบเต็มเงียบ
ถือว่า โอ้ผู้ใดมันโดดเงียบสั้นเลยพุ่นครับ โอ้ย นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววางเออ อืม
คุณครับกูดจูดเต็มเงียบครับ
โอ้แม่นโลพุ่นบ่นี่ โอ้เอาจับจับออกมาจับออกมา โอ้ย มานครับมื้อนี้
ห่วย คือมาไก่น้ำแท้นี่โดดลงน้ำเลย
เอาเฮียพี่กัน อืม เอานี่ละนี่ อืมเงียบไป
อู้
เอ้ย หมดโตดใหญ่เลยครับนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวผมตีถุงให้ก่อน โอ้ ทีมงานมาสองโอ้ พูน พานน่ะ พานนงอ่ะมันเนาะดำกุยหมู ยังหักเลย สองตัวนี่ได้กระทะใหญ่ตัวเนี่ย โอ้ ยามหมดไปดิ
เหลืออีกสองหลัง
เหลืออีกสองครับลุ้นไปนำกัน
พูดอยู่ทาง
ลุ้น อ๋ออยู่หม่องใหม่แม่นบ่
อืม
อ่ะ ลุ้นไปแบบเรียวๆนำกัน ไปต่อไปก็สิกลับไปยาม แงบสองหลัง เอ้ย เอา ถือว่า เป็นยังบุญยังคุณละเฮามื้อนี้ ได้ <laughs> อ่าใส่แงบได้ กบได้หยังมาฝากพี่ฝากน้อง ยามกันครับก็สิไปเบิ่ง แงบอีกสองหลัง แล้วเฮาก็สิไปหาเมนูเฮ็ดเท่านั้นตัว โอเคครับเดี๋ยวกลับไปยามอีกสองหลัง เอาครับ อวยขึ้นมา เบิ่งแงบอีกสองหลัง กะ จักสิติดบ่ติดเพิ่นว่าพานว่าบ่มั่นใจปานใดสองหลังนี่ แต่ก็ โอ้ นี่ก็โอเคแล้วล่ะครับเนี่ย สองตัวนี่ก็บักโลแล้วตัวเนี่ย ไป <laughs> รถรถบ่ได้ห่างเนี่ยครับขี่ได้อยู่แต่จูงเอาประหยัดน้ำมัน
นี่นี่นี่
นี่ อ่ะ หลังแรก
ใส่ห้อยเก่าเขา เมื่อวันใจเลยลัง
อืม เอาแบบ ซ้ำได้ละ
เออบ่เขา
อืมหลังแรกก็เป้าไป โอ้บรรยากาศ น้ำไหลครับ บรรยากาศทุ่งนาบ้านเฮา น้ำไหลเขาก็สิพาพ่อได้พากันพ่อได้เกี่ยวเขาแล้วครับ ไป ไปนำกัน หืมสองหลังนี้บ่ได้ครับ บ่เป็นหยัง ถือว่า ประสบความสำเร็จคัก ซ้ำนี่ อ่ะโอเคครับผม กะ ทีมงานกะ บรรยากาศในการยามเงียบตอนเช้าๆนะครับ ของ การใส่ไว้ตั้งแต่หมู่บ้าน ก็ได้มา สองโตก็โลผู้อยู่ดอกครับ ได้กระทะใหญ่ตัวนี้ครับผัดเผ็ดโอเคครับทางช่องวิถีสองพี่น้องก็ ขอบคุณครับ สำหรับการรับชมการติดตาม ก็ เดี๋ยวโอกาสหน้าก็สิหาคลิปดีๆ ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งอีกเนาะครับผมโอเคครับสวัสดีครับ